สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นการเลี้ยงส่งวิภานะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆแต่อบอุ่นได้ใจค่ะ หลานสาวของพี่ภานะคะทำกับข้าว เอามาส่งนะคะ ก็มีอาหารอร่อยๆ แล้วก็มีพี่สะใภ้ พี่ชาย หลานเขย หลานสาวนะคะ มาร่วมทานข้าวกันหลายคนหลานชายอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ ก็มาร่วมทานอาหารกันแล้วก็คุยกันสนุกสนานนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นที่พี่ภาอยากจะเอามาแบ่งให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ส่วนมือกล้องของเราก็คือ คือคุณสามีนะคะ หรือลุงแจ๊บนั่นเองนะคะ อาหารก็จะมีน้ำพริกปลาจ่อมน้ำปลาร้าปลาย่างนะคะ ยำ ยำมะม่วงนะคะ ส้มตำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ผักก็เยอะๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีเมี่ยงปลาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็นะคะ แต่ความอบอุ่นนะคะ เต็มๆเลยค่ะ ก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณนะคะ น้ำฝนนะคะ แล้วก็ขวัญฟ้านะคะ หรือว่าเล็กตุ้ยนะคะ แล้วก็น้องหนึ่งนะคะที่ ที่ อ่า วิ่งเป็นธุระหาคนหาพระมาทำบุญ อ่า ให้กับ อ่า ดวงวิญญาณที่เราขุดพบโครงกระดูกเมื่อสี่ปีที่แล้ว แต่ด้วยเหตุการณ์ติดโควิด เรามาไม่ได้ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ